สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเช่า Container นะครับผม Container เป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้วางไว้ใน ที่พักนะครับผมที่พักอาศัยที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ เวลาเราเข้าไปในบ้านของเราแล้วเนี่ย เวลาเอาของเก็บใส่ Container มันก็จะเชื่อมกับคลังที่ใกล้ที่สุดนะครับ อย่างเช่นถ้าผมมาเช่าบ้านที่กาบิโนฟาร์มนะครับ แล้วก็ Container ไปวางไว้ เวลาเอาของไปเก็บไว้ที่บ้านที่กาบิโนฟาร์มนะครับ ของเรานั้นนะครับ ก็จะมาเชื่อมกับคลังที่คาปิออนนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมลองเช่าแล้วก็ไปวางให้ดูนะครับ วิธีการเช่าก็ไปที่เจ้าเมืองแต่ละเมืองนะครับผมอย่างเช่นคาปิออนหรือไฮเดลอะไรอย่างนี้นะครับผมที่ไหนก็ได้นะครับผมไปคุยกับเขานะครับ แล้วก็ คลิกที่ rent container นะครับ ครับผม จะใช้ contribution นะครับ 10 แต้มนะครับ confirm โอเค เราจะได้กล่องแบบนี้มานะครับผม แล้วเราก็เดินไป บ้านที่เราเช่าไว้นะครับ โอเคครับ ผมวิ่งมาถึงกาบิโนฟาร์มแล้วนะครับผมอยู่ใกล้ๆคาปิออนนะ โอเค ผมได้เช่าบ้านไว้แล้วอยู่ข้างบน นี่ครับ พอเข้าไปในบ้านปุ๊บ ให้เราเอา Container นะครับ มาวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ พอวางไว้แล้วเนี่ย Container ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เราก็กดใช้ได้เลยครับ พอกด R คุยกับตู้ Container นะครับ คลังที่เราเปิดเนี่ยครับ มันจะเป็นคลังของเมืองที่ ใกล้ที่สุดนะครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นเมืองใหญ่ๆนะ โอเค ก็อันนี้ผมอยู่ใกล้คาปิออน ก็เปิดคาปิออนนะครับผม แล้วก็สามารถเอาของใส่เข้าใส่ออกได้เหมือนเวลาเราไปคลังที่เมืองเลยครับผม ข้อดีของพวก Container นะครับผม ก็คือสมมุติผมมาฟาร์มบอกกบ ผมก็ไม่ต้องวิ่งไปเก็บของถึงคาปิออนนะครับ ก็วิ่งมาแค่นี้พอ นะครับ หรือถ้าเกิดใครฟาร์มเปอร์เซียนะครับผม ผมแนะนำเลยว่าให้เช่าบ้านที่คูชานะครับผม เราไม่จำเป็นต้องเชื่อม node นะครับ เราก็ซื้อบ้านอย่างนี้ครับ เราก็เช่าบ้านปุ๊บ เสร็จปุ๊บเราก็เอา Container เช่าจากที่ไหนก็ได้นะครับ มันไม่เกี่ยวกันว่าเราเช่าคาปิออนแล้วมันจะเชื่อมคาปิออนนะครับ มันจะเชื่อมเมืองที่ใกล้ที่สุดนะครับผม อย่างเช่นคูชาพอ คุณมาเช่าบ้านปุ๊บเนี่ย เสร็จแล้วก็เอา Container มาวางไว้ คราวนี้พอเราไปฟาร์มเปอร์เซียปุ๊บ เราก็ของมาเก็บ เอาของไปแลกได้อยู่ใกล้ๆเลยนะ แล้วเงินเนี่ยพวกเนี้ยมันก็จะมาที่ tariff นะครับผม โอเคครับยังไงวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ